อะแวสะดอตาและ จอมโจรภาคใต้ขึ้นชื่อของสมัยนั้น เป็นชาวมุสลิมที่คลั่งไสยศาสตร์ ปล้นฆ่ามากมายในแถบสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ และดังและขึ้นชื่อเรื่องความโหดเหี้ยม จนชาวไทยในพื้นที่ต่างต้องหวาดกลัว และหนีย้ายออกจากพื้นที่เป็นจำนวนมาก การปล้นของอะแวสะดอตาและ จะเป็นการปล้นเอาเมืองคืน นั้นหมายถึงปล้นฆ่าแต่ชาวไทย จีน ฝรั่งแขกจะไม่ปล้น และวิธีการสังหารของโจรผู้นี้ จะพิสดารจากการฆ่าโดยทั่วไป โดยวิธีการฆ่าของอะแวสะดอตาและ จะจิกผมและงัดอ้าปากออก จากนั้นก็เอากิบหยอดเข้าไปในลำคอ แล้วชักเอาหลอดลมออกมาโดยสยอง ว่ากันว่า เวลาที่อะแวสะดอของขึ้นขึ้นมา จะให้ลูกน้องของตนทั้งหมด กระหน่ำยิงมาที่ร่างกายของตนเอง เพื่อเป็นการลองของและเวทมนต์คาถา แต่คมกระสุนทำอะไรผิวไม่ได้เลย อะแวสะดอตาและ เคยพลาดถูกจับกุมที่คุกที่ชลบุรี กับลูกน้องคนสนิทสะมะแอ โดยถูกสายตำรวจนำกำลังมานำจับ และได้เข้าคุกในเวลาต่อมา แต่ด้วยโจรผู้นี้ มีเวทมนต์คาถาอาคมแก่กล้า จึงสะเดาะกุญแจห้องขังออกมาโดยง่ายดาย และได้หลบหนีออกมาข้างนอก ทำให้ทางการตามล่าหาตัวกันวุ่น สร้างความวุ่นวายเป็นอย่างมาก และจอมโจรผู้นี้ไม่ได้มุ่งไปไหน ความแค้นฝังใจจอมโจรอยู่เต็มอก เขามุ่งเป้าไปยังสายตำรวจ ที่ทำการล่อจับตนกับสมุนคนสนิท และได้ทำการฆ่าสายตำรวจอย่างโหดเหี้ยม ทำเอาข่าวการแหกคุกของอะแวสะดอตาและ เป็นการทำให้ชาวบ้านขวัญผวาไม่ใช่น้อย การตามล่าอาแวสะดอตาและ มีตำรวจหลายชุดหลายหน่วยงานออกตามล่า มีการปะทะกันหลายเหตุการณ์ แต่ก็ไม่สามารถจับกุมอาแวสะดอได้เลย นั้นจึงทำให้อาแวสะดอเริ่มเหิมเกริม และประกาศท้ารบกับตำรวจไปทั่ว เพราะไม่มีตำรวจหน่วยไหนจับได้เลย จนกระทั่งลามมาถึงตำรวจสงขลา ที่มีขุนพันประจำการเป็นผู้กำกับอยู่ โดยอาแวสะดอปักธงเหลืองท้ารบ ที่ยอดของเทือกเขาบูโด เพื่อเป็นการแสดงถึงไม่กลัวต่อกฎหมายบ้านเมือง และไม่เกรงกลัวตำรวจหน้าไหนทั้งสิ้น ขุนพันล้อมจับอาแวสะดอตาและ โดยการวางกำลังตามฤกษ์ที่ดู และนัดหมายวางแผนกันเป็นอย่างดี จอมโจรแห่งเทือกเขาบูโดดวงอาจถึงฆาต ขุนพันเปิดฉากยิงไปที่จอมโจรล้มลง ตามด้วยกำลังไล่จับสมุนที่วิ่งขึ้นเขาไป การจับในครั้งนั้นขุนพันคิดว่าอาแวสะดอไม่รอดแน่ๆ แต่อาแวสะดอไม่เป็นอะไรจากคมกระสุนเลย เพียงแค่บอบช้ำจากแรงกระแทกของคมกระสุน และได้คายกระสุนออกจากปากกลางโต๊ะสอบสวน กระสุนทำให้มันแค่บอบช้ำเท่านั้นเอง มันถึงล้มลงไปนอนตอนถูกกระหน่ำยิง การจับกุมอาแวสะดอตาและ สร้างความดีใจให้กับคนในพื้นที่มากๆ ชาวบ้านต่างเข้ามาดูแน่นโรงพัก และขุนพันก็ถูกยกเป็นฮีโร่ของชาวบ้าน ที่ปราบจอมโจรร้ายแห่งเทือกเขาบูโดได้สำเร็จ อาแวสะดอได้เข้าเรือนจำอีกครั้ง ครั้งนี้อาแวสะดอรู้ชะตากรรมตัวเองดี ว่าตนต้องถูกประหารอย่างแน่นอน เพราะคดีโหดร้ายที่ตนได้ทำไว้ ถึงเวลาของกรรมที่ต้องชดใช้อย่างแน่นอน อแวสะดอตาและ เลือกจบชีวิตตนเองในเรือนจำ โดยการกินยาพิษเพื่อจบชีวิต จอมโจรผู้ไม่ยอมให้เวรกรรมทรมาน ขอตายด้วยน้ำมือตัวเองซะยังดีกว่า ทำเอาลูกน้องจำนวนมากที่อยู่ในคุก ต่างเสียใจกับการฆ่าตัวตายของเขา หัวเรืออย่างอแวสะดอตาและ เรื่องราวของจอมโจรแห่งเทือกเขาบูโด ก็จบลงแล้วนะครับ ผิดพลาดประการใด หรือข้อมูลขาดตกบกพร่อง ก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ และเรื่องราวต่อไปจะเป็นตำนานของบุคคลใด ก็ฝากติดตามผลงานด้วยการกดกระดิ่ง กดถูกใจช่องเราด้วยนะครับ